ไปละตามละ ติ้งตอง ก๊อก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 ตาขาวใส ตาขาวใส อยากใครละโอ้有化爸爸，你有送花，咩啦㗎？喂，爸爸，佢有送花，你都未問，係咪你送俾我啊？
你估下？
哇！阿邊啊，多謝晒，好靚啊，係咪你買俾我啊？哇，多謝老公啊，I love you，คิดเมาคิด 啊，快，哇，คิดละ識啊。ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
嗯嗯。
<laughs> กุ้งมังกรค่ะ ตัวใหญ่มากเลย มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มสามรสบ้านเราค่ะ เนื้อแน่นๆ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะวันนี้กะ เป็นวันหยุดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องคะแล้วก็ ช่วงนี้สาวยโสก็เฮ็ดงาน ทุกมื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดงานซุมื้อเนาะล่ะช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเนาะก็เลยบ่ได้ไปไส มื้อนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของสาวยโสกับสามีค่ะพี่น้องจ๋า ก็เลยพากันมาพักโรงแรมค่ะเพราะว่าบ่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศเนาะออกไปเที่ยวต่างประเทศบ่ได้เพราะว่ามันมีโควิด เป็นจั่งใดค่ะพี่น้องคะทางบ้านเฮา โควิดคือสิระบาดคักโควิดระบาดคักเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้สาวยโสเฮ็ดงานหนักค่ะพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปไส เป็นวันเกิดมื้ออื่นวันเกิดสามีมื้อนี้ก็ครบรอบวันแต่งงานของสามีของสาวยโสกับสามีครบรอบ10ปีค่ะ10ปีบริบูรณ์ค่ะ <laughs> แล้วก็มาเลี้ยงฉลอง วันครบรอบแต่งงานพร้อมทั้งวันเกิดสามีด้วย ก็เลยมาพักที่โรงแรมนี้จ้ะช่วงนี้ ในฮ่องกงโรงแรมในฮ่องกงค่ะ ร่วมกันเบิดเนี่ยค่ะทั้งประเทศนี่นะจ้ะลดค่าเช่านะคะเนาะพี่น้อง เข้าพักบ่ราคาบ่ค่อยแพงค่ะปกติราคานี่จะแพงค่ะพี่น้องค่ะแล้วช่วงนี้ช่วงโควิดคนต่างประเทศเขามาเที่ยวบ่ได้ เขาเอิ้นหยังก็คือ ไล่ไอ้โรงแรมทั้งโรงแรมในฮ่องกงก็จะร่วมตัวกันว่าให้เฮ็ดโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาคือว่า เขาพักเที่ยวได้ครอบครัวหนึ่งนี่ คือราคาประหยัดคุ้มสุดประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะราคา 2,000 2,000 พันกว่าจังประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ สาวยโสก็เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เว้าบ่ค่อยเก่งแต่ว่าก็อยากอัดคลิปดูๆอยู่พี่น้องช่วงนี้มันบ่ค่อยว่างเนาะก็เลยบ่ได้อัดคลิปเฮ็ดงานหนักค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็สามี Surprise ค่ะพี่น้องค่ะของขวัญแต่งงาน <laughs> เอาอวดพี่น้องก่อน <laughs> ป้าพี่
嗯。
<laughs> เอาอวดพี่น้อง กำไลเพชรค่ะพี่น้องค่ะอยากได้มาโดนแล้วแต่ว่าเจ้าของก็บ่กล้าซื้อเพราะมันแพงเนาะพี่น้องเนาะ ป้าป้า ในป้องหัวใจละ <laughs> ในใจฮะ สามีซื้อให้วันครบรอบแต่งงานกับพี่น้องค่ะตอนแรกนึกว่ามันจะบ่ได้แล้วนะตอนแรกนึกว่าจะบ่ได้บัดที่นี่เพิ่นไปแอบซื้อแต่ยามใดผู้นี่พี่น้องสาวยโสก็บ่ฮู้เพราะเฮ็ดงานหนักเนาะช่วงนี้ เราเรียนหนังสือเฮ้ยไอ้ฮะไอ้ฮะ นี่ก็ห้อย
我这等等啊，
識唔識戴啊？
唔識帶。
<laughs> สวยไหมคะ สวยไหม <laughs> เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ <laughs> เอาอวดพี่น้อง <laughs> สวยอยู่นะ ขอบคุณนะคะ คิด
嗯。
อยากได้มาโดนแล้วพี่น้องจ๋าพร้อมทั้งดอกไม้เพิ่นซื้อให้เพิ่นซื้อให้ เปิดของเขามากับพ่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เปิดห้องเขามาเลยพ่อเลย อันนี้เป็นของขวัญเป็นหยังบุนี่แค่เจ้าให้มา ทั้งโรงแรม เป็นขนมครกโอ้ยไม่ขนมครกว่าซานเขาเรียกอะไรป้าปาหรือหยำเจ้า ห้อยเจ้าแล้วป้าปา
好似棘嚟。
เห็นไหม
嗯。
เค้กไม่วอ <laughs> ไม่ใช่เค้กนะคะ คือลูกอมค่ะ ลูกอมค่ะเคยเมล้อตานโกเปเหลอ่ะมึงใช้ไปยันไทยกะตี
有佢啦。佢都我嗰個商場冇訂過咯。
係啊，唔係佢話咧，應該夜晚佢講，因為阿 K K 話夜晚就送嚟，夜晚
咁佢冇就冇㗎啦。
係喲， <laughs> นึกว่าอะไรนะคะ ลูกอมค่ะ ลูกอม
跟住
<laughs> ลูกอม แล้วก็อีหยังอีกนี่ แล้วอะไรคะเนี่ย นี่ของแม่เหรอคะ
呢個咪你嗰個咯，
อ๋ออีของงออ่ะ
梗係啦。
อ๋อ อมจีโว ฮ่า ใส่แล้วนะคะ <laughs> ใส่แล้ว สวยอยู่เด้ สวยอยู่เด้พี่น้อง อยากได้มาโดนแล้ว แต่ว่าบ่กล้าซื้อเพราะมันแพงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้สามีเพิ่นเฮ็ดงานหนักแล้วก็เพิ่นเพิ่งเรียนหนังสือจบเนาะเฮาก็เลยบ่อยากลำบากบ่อยากรบกวนเพิ่นเนาะพี่น้องปั๊บพี่
唔帶唔帶。
<laughs> เขาให้มา ป้าปานี่แม่
公子咯。
เอ๊ให้อะไรมานี่ เอ้ย เป็น room service นะคะที่ให้มา โอ้ เขาให้ขึ้นไปดื่มข้างบนบ่ไปดอกขี้ข้านขึ้น ย่านฝนตก
哦，佢話有兔仔糖啦，有細先嘅竹籤，係細個嗰時玩嘅
อ๋อเป็น service นะมาเห็นไหมไอ้ที่
禮物。
ไหลหมัดเหรอ
呢個係咧細個嗰時玩嘅禮物嚟嘅。
อ๋อ
啲香港呢啲咧係1970年，
อ๋อ
俾我哋回憶翻香港嗰時童年70年代啊嘛。
อืม
即係佢呢個 package 係俾我哋回憶翻70年代嘅嘢咯。
อ๋อ นึกว่าอะไร ไม่มีอะไรประทับใจเลย มีแค่ของแค่นี้แหละค่ะ ของสามีประทับใจกว่าอีก ป้าปาเชียส <laughs> ชนแก้ว เชียส
即係。
อืม โอเค
皮革味。
<laughs> เอา Good morning ค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วค่ะ ให้ค่ะเจ้า โหแรงอ่ะ <laughs> ตอนเช้าค่ะ บรรยากาศตอนเช้า เดี๋ยวจะลงไปทานอาหารเช้ากันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก่อนกลับสาวยโสค่ะจะแวะซื้อรองเท้าก่อนค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย